Pro 4 NA by Mickey Thompson เป็นรถแข่งล้อปิดที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้สำหรับการแข่งขันโดยเฉพาะ เป็นรถยนต์ที่มีระยะห่างระหว่างฐานล้อ ศูนย์กลางล้อหน้าไปถึงศูนย์กลางล้อหลัง ยาวไม่เกิน 120 นิ้ว ต้องเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบเท่านั้น ไม่อนุญาตระบบอัดอากาศใดๆทั้งสิ้น ไม่อนุญาตให้ใช้ไนตรัสออกไซด์ ใช้เกียร์ได้ทุกประเภท ใช้ยางยี่ห้อมิกกี้ทอมสันเท่านั้น
Pro 4 NA by Mickey Thompson อีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองฮะ
เสียงยางมันดังพื้นดังจับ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 แล้วเป็นอะไรเนี่ย
ลักษณะนี้เหมือนพิธีกรแดกหนมนะครับผม <laughs> โก้มึงจะกินอะไรมึงก็กินออกอากาศเงี้ยเหรอ
ทำอะไรก็ได้ถอดเสื้อก็ได้
เอางี้
ทำไมมึงเป็นคนอย่างนี้
คนเราอ่ะ เราอยากมีความรักกับท่านผู้ชมเราทำอะไรเราต้องจริงใจ
ครับ
คือ
จะกินอะไรก็ต้องให้ท่านผู้ชมอ่ะท่านผู้ชมจะได้หิวด้วยแล้วก็ไปหาอะไรมากินหน้าจอ
ช่วงเที่ยงพอดีเลย
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ได้ทำ
จ๊อบแจ๊บได้เลยเหรอ
ได้หมดอ่ะ
จะเหม่อหรือจะหลับก็ได้หมด
เดวิสยูเบสุครับจาก Inner Line Truck Service Monster Pink
บางซิดบางซิดนี่ฮะ
VRPF
แท็กเอครับจาก GT กลาดใช่ไหม
แท็กเอน่าจะ
สยามโปรไทยสปีดดี
ใช่
GT กลาดมันซ่าช็อปนะครับมันซ่าก็เป็นสปอนเซอร์เราด้วย
ใช่
กีรติปินปฐม
นะครับ
เดี๋ยว6
จะได้แหละคือว่า
มอนซ่านะครับผู้นำงานคาร์บอนมาตรฐานส่งออกตอนนี้มีลายใหม่ด้วย ลายสวยกริบเลยนะฮะคาร์บอน
เขาเป็นผ้า F1 ผ้า F1
แล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายซิมสันอย่างเป็นทางการของประเทศไทย
ครับรวมถึง
นะครับ ชุดแข่งส่วนใหญ่ก็เป็นของนักแข่งในงานนี้ก็จะมาจากมอนซ่าช็อป
ครับ
นะครับ แล้วก็ GT กลาดที่พี่ตี้นี่ไม่ต้องพูดถึงเรื่อง Honda
เอา แน่นอน
เป็นเทพ
เทพฮะ
นะครับเป็นเทพ
หลับตาขับนี่ชนกำแพงเลยฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ขับตรงคงไม่ได้
คงต้องเป็นอย่างนั้นฮะ
เรากินไส้กรอกแล้วก็ต้องกินน้ำตามนะครับท่านผู้ชม
ครับผมครับ สวัสดีชาวต่างประชาติด้วยนะครับผม
Hello.
มีหลายคนเลย
Welcome to the ECUShop Top 10 Dragster Super
Yes
Thailand Record 2016.
จาเวียซอนเทสจาเวียซอนเทสบอกว่า คิวโคซาเฟียแปลว่าสวัสดีทักทายว่าไม่แน่ใจนะ
โอ้เป๋ออกซ้ายครับ GT กระลาดครับมอนซาช็อปเป๋ออกซ้ายไม่เป็นไรขยี้ขวาตรงมา
โอ้ย กลับมาได้ครับกลับมาแล้วไปแล้วครับยาวๆครับ
ไป ไป
ยาวๆ
9.758 ครับ
โอ้วิ่งก้าวเลยฮะ
232.2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับแหมเวลาใช้ได้เลยทีเดียว
แล้วดูเดวิดอยู่เป็นสุข
เดวิดโอ้้ย
โอ 11,125 ครับ
ไม่ดีเท่าที่ควรครับเดวิดอยู่เป็นสุข รีเพย์ นี่ฮะจังหวะออกครับ
โอ้เป๋
ออกซ้ายไปเลยครับ
ตกขาไว้หน่อย
เอียงซ้ายครับต้องบอกว่าเอียงซ้ายเลยครับพอเอียงแล้วกลับมาฮะ ถือว่า ทำได้ดี โก้
จริงจังมากเลยเราอะ
โอ้เด็กนี้กินข้าวไหมล่ะ
ได้ปะล่ะ
มันมีข้าวอยู่ข้างหลัง
กินข้าวเลยครับ อ๋อตอนนี้เนี่ย
อะไรอะฮะ
ดีระวังเก้าอี้
งานดีเหรอ
อร่อย
ขอลูกนึงได้ไหม
ได้สิ
พิจารณ์วงสมบูรณ์ครับ101 101 จากทีมอะไรครับน้องต้า
จากทีม HYB and Mumu Shop Qualify เข้ามานะครับสำหรับพิจารณ์มงสมบูรณ์เป็นอันดับ 4 เวลา 10.018
สนามนี้ความยาวเท่าไหร่ ใช้ในการแข่งขันอยู่ที่ 402 เมตรครับ quarter mile
อ่ะ
ฮะ
ส่วนระยะเบรกของเราอันเนี้ยใน track เนี้ย
2 โลกว่า
ยาวอะฮะ คือมีจุด exit เนี่ย2จุด
ยาวจนคุณไม่ต้องนับอะครับ
ครับ
ว่ามันยาวขนาดไหน track A ครับ 98 ชุติพันธ์จิตจำนงจาก ECUShop Team Thailand ครับ คันนี้ก็ไม่ธรรมดา ส่วน track B ครับ
อืม
101 พิจารณ์วงสมบูรณ์จาก HYB Mumu Shop
อ่ะ
Civic EF ถูกไหม3 ประตู
ถูกต้องฮะ ฮะ
เรียกว่า EF ใช่ไหม
ขอไป
ไปแล้วฮะ ดีโอ้ ECUShop 2 เดินดีครับ ECUShop Team Thailand 2 เดินดีมากครับพี่จานวงสมบูรณ์เท่าไหร่อ่ะ
โอ้ นิ่งเลยครับ
10.250 ครับ
219.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
แท็ก A 10.269 หรือเปล่าฮะ
ใช่ 10.269 ครับ
อืม
ต่อไปหมายเลข 11 อัจคุณโคจรวิสารครับ จากสยามโปรโตไทป์สปีดดี GT กลาดมอนซ่าช็อป
อืม
นี่เป็นภาพช้าเมื่อสักครู่นี้ครับ โปรทักนำรถเข้ามาที่ Parc Fermé ได้เลยนะครับโปรทักนะฮะนำรถเข้ามาได้เลยนะครับ
ครับ
สวัสดีคุณจัมโบเอสวัสดีคุณนายทวันยูสวัสดีรุยเมาส์นะฮะชาวต่างประชาติ
ครับ
คุณเสริมศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีด้วยนะครับ
รายงานสภาพอากาศด้วยตอนนี้ท้องฟ้าโปร่งใสครับสบายๆครับ
ครับ
อุณหภูมิเมื่อสักครู่นี้เราได้ชี้แจงมา 28 องศาโดยประมาณ
หมายเลข11เข้ามานะครับ track B อัธคุณโคจรวิสารนะครับ จากสยามโปรไทสปีดดี GT กลาดมอนซ่าช็อป
อืม
เป็นสปอนเซอร์ด้วยนะครับวันนี้มอนซ่าลดกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ รถเนี่ยภายในงานเนี่ยน่าจะเป็น
ค่าซิมสันนี่10 ถึง 50
ใช่แต่ถ้าฝากระโปรงเนี่ยจองภายในงาน 10% ทันทีเลยอืม
ลดทันที จองในงานนะครับลดทันทีเลย 10% นะครับ ก็สนใจ
รู้สึกจะจองแค่500มั้งอืม
สนใจนะครับก็ติดต่อมอนซ่าช็อปนะครับ 0819887713 0817500892 อันนี้นิดนึง
อืม
พอดีเฮียเขาติมาว่าน้อยไปนิดนึงครับมอนซ่าแล้วมันสั้นไป
อืมโอ้โหเป็นไง
ถ้าจดจ่อขนาดนั้นกลับบ้านไปเล่นโทรศัพท์ไหมเจ๊
086
ฮะ
066
0884
/7 ตำบลบางกรวยเขียน
จะไป
ไปแล้ว
จดหมายมาหาพวกเราเขียน
ส่งจดหมายเหรอ
โอ้โห
จดหมายมาหาพวกเรา
โอ้ย
บ้านเลขที่ยาวจัง
ใช่
จอโทรศัพท์จะแทงตายอยู่แล้ว
อันนี้กวย สวัสดีครับนะ
นี่ปิดหูอุดหูไว้ลูก อุดหูไว้ลูกถ้ามันลำบากอย่างนี้ลูกก็นู่นหนำบอลดีกว่า โอ้ไปครับมูมูฮะไม่ใช่ฮะ GT ใช่ไหมฮะสยามโปรโตไทป์
ฮะ
qualify เข้ามานี่
โอ
โอ้ย้
ย
เร็วเลยฮะ qualify เข้ามา 9.9 นะฮะนี่วิ่ง
เร็วกว่าเดิมครับ 9.602 นั่นหมายความว่า
9.6
track ของเราตอนนี้ ก็น่าจะพร้อมแล้วครับเร็วขึ้นเรื่อยๆครับแล้วเร็วกว่าที่
ครับ
บางกอก Drag Avenue แล้วครับ ต่อไปหมายเลข30 อายูน่าโอเน็กครับโคโรเจน by ฝนฝน and Bear
อืม เบล
นี่มากับ Honda DC5
ซ่อมทันนะ
แหม ไส้กรอกกินไม่เลิก
ของดี
กึดๆนะ
มันลมควัน
เมื่อกี้มีคนบอกว่ารถขับหน้าต้องมี wheelie bar ด้วยเหรอวะ
อืม
มีครับ
อืม
คือพอมันกระโจนออกไปเนี่ยหลังมันยุบครับมันก็ต้องมีหน้ามันเชิดเขาต้อง
ครับ
set up แบบนี้อยู่แล้วครับ แล้ว wheelie bar เนี่ยมันก็จะประคองครับมันไม่ได้กันล้อหน้ายกนะครับอันเนี้ย จุดประสงค์การใส่เนี่ยเขาไม่ได้กันล้อหน้ามันยกครับ
ฮะ
เขาประคองให้มันตรงครับ
ประคอง ครับ
คือประคองให้มันตรงล้อหน้ามันไม่มีล้อยกอยู่แล้วครับทำให้ตายไงก็ไม่ยกถ้ายกเนี่ยผีหลอกแน่ครับ
อืม
แต่เขาประคองหลังครับเหมือนล้อเลี้ยงอ่ะ
ใช่
ถ้าจักรยานก็ไม่ให้ล้ม
อ่า
ถ้าไปขับหน้าก็ประคองให้มันตรง
ครับ
กดลงไปให้มันตรงครับ พอขับหน้าเวลาออกมันจะสลับซ้ายสลับขวาเห็นไหมสังเกตไหมท่านผู้ชม
ครับใช่
เวลาเราขับเคลื่อนล้อหน้าทุกคนที่บ้านอ่ะ
เครื่องยนต์ไง
เบิ้ลเครื่องเนี่ยมันจะไปซ้ายเดี๋ยวไปขวานี่มันจะกดแล้วรถเนี่ยมันจะตรงมันจะไม่เป๋ซ้ายเยอะนะขวาเยอะนะ
ตอนนี้เดี๋ยวประชาสัมพันธ์นิดนึงครับสำหรับท่านเจ้าของรถนะครับหมายเลขทะเบียน4กไก่คควาย4092นะครับ4กไก่คควาย4092ตอนนี้ลืมปิดกระจกรถนะครับกลับไปที่รถของท่านด่วนเลยนะฮะมีทรัพย์สินอยู่ในรถด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
รถส่งคอลลาเจน
ฝนเนี่ยแฟนเขาเป็นนักแข่ง
เมื่อกี้ใช้ air shift หรือเปล่าไม่ได้สังเกตครับ
นี่ลองดูฮะ
อันนี้ไม่ใช่ air shift ครับ อันนี้เกียร์ธรรมดาเกียร์เป็นเกียร์ dog มึงน่าจะ
เฮดพาเทิร์น
dog แหละ เดี๋ยวดูใน onboard ครับพร้อมๆกันโก้ ก็ไม่ได้รู้
โอ้ แม่มีสะบัดเล็กๆครับกินซ้ายหน่อยๆ
เหมือนสามไม่เข้านะเมื่อกี้
เหมือนวีเกตอะ เหมือนเกียร์วีเกตครับไม่แน่ใจนะครับเหมือนวีเกต
10.06 10.688
อือฮึ
อายุนาโอเน็ก
รุ่นต่อไปนะครับ โปรทักเอาเข้ามาแล้วนะครับ พี่โจ
นี่ฮะ
รอบสองเลยเปล่า รอบสองเลยเปล่า
นี่ครับเบญจรงค์ชมายกุลหมายเลข
รอพี่แป๊กมาก่อน
78 นะครับจากทีม ECUShop ทีมไทยเลย qualify มาเป็นอันดับหนึ่งครับเวลาดีที่สุดเวลาอยู่ที่ 9.443 ปอน เบญจรงค์ชมายกุล
สั่นมาเลยคุณโก้
เป็นไงนี่อันนี้
สั่นมาเลยฮะ
พี่ต้น
ครับ
วิ่งหลังดูเป็นไง
ยกได้โดยไฮดรอลิกใช่ไหมแต่จริงๆนะครับเป็นภาพนักแข่งจะใช้มือซ้ายดึงเชือกนะครับผม
อ๋อ
ดึงเชือกครับ
ดึงเชือกให้ปีกตั้ง
คล้ายๆคล้ายๆกับเรือของแสนแสบดึงเชือกครับผมดึงเชือกหักพวงมาลัยแล้วเอาเชือกมัดที่หัวเกียร์ครับผม
หุ่นเชิด มีคนบอกมาว่าพี่โก้ครับเคเกียร์เคจูนเนี่ยเป็น
ว่า
H pattern นะครับ ก็ตามนั้นครับ ก็ไม่เห็นมันเข้าชิดๆอ่ะแต่มัน H เหรอเหมือนไม่ใช่นะ
เมื่อกี้มันเหมือนสามมันเข้ามันไม่เข้าพี่เลยก็เลยยัดเพิ่มอีกทีหนึ่ง
มัน H ใช่ไหม
น่าจะเฮดนะ
น่าจะ H
หลายนะครับเบญจรงค์ชมายกุลครับ ECUShop Team Thailand
9.564 ไม่ก็ 9.623
นี่คือการคาดคะเนของคุณโก้ 9.169 เลยครับโอ้ย
9.1 เลยครับ เร็วสุดเลยครับ
มาแล้วครับ
จะ8 แล้วครับ
9.1
โอ้โห
บ้าบอคอหอยพอก
โอ้โห
รออะไรล่ะครับปรบมือดังๆครับผมโอ้โห มันรีบไปไหนวะ
เ
รีบไปมาเมื่อวานมาก็
9.169
ดี๋ยวสมัครซูเปอร์แม็กต่อเลย
โอ้โหมาแล้ว
วิ่งขนาดนี้
เบญจรงค์ชมายกุลครับจาก ECUShop Team Thailand ครับเมื่อสักครู่เดี๋ยวดู replay ฮะ
โอ้โห
โอ้ย
ขอดูอีกครั้งได้ไหม OB ครับ
วิ่งแบบนี้นี่งาน backup ลำบากเหมือนกันนะ
ใช่
โอ้
ขอดูอีกคือเกมอย่างนี้ท่านผู้ชมครับ 9.169 เนี่ยเร็วจริงครับ
แต่
เร็วจริงแต่ว่า
Backup
backup เนี่ยมันจะได้
จะเหนื่อย
9.169 อีกหรือเปล่าไงคือห่างจาก
มันจะเหนื่อยไง
7%
169 7% หรือเร็วกว่า 7% หรือช้ากว่า 7% ได้หรือไม่ไง
ถูกต้อง
ปัญหาไง
คือคำถามเนี่ย
ถ้า backup ไม่ได้ก็ไม่มีเวลาเลย
อ่ะผมถามแทนคุณผู้ชมเลย
ใช่ ครับ
ครับ
ผมว่าเขาไม่น่าจะวางว่าจะต้องเร็วขนาดนี้แต่